วันนี้เราจะมาอยู่กับดีเจเป็กนะครับพี่น้อง วันนี้จะมาเล่น 4-4 เอ้ย ไม่ดีกว่า นี่เล่นอะไรดี วันนี้เราจะเล่นแรงค์พี่น้อง แป๊ก นี่เราจะมาเล่นแรงค์กันนะ ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดี ฝนตก
I'm the leader of the pack.
รอแป๊บหนึ่ง ปรับเสียงหน่อย รอแป๊บ รอแป๊บ เดี๋ยวมาแล้ว ไม่ได้เกิดมาก็แค่สี่ ตั้งแต่อายุ 4 5 4 5 ขวบ มันบอททั้งนั้นเลยนี่ มันมีคนเดียวคนเดียวเลย แค่นี้ ฝนตกหนักวะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ที่ระเบียงอยู่ไหน เอ้า ไปกดใช้อันนี้มาตอนไหนวะ เล่นในโทรศัพท์นะ คอมพัง คอมพังยังไม่ได้ซ่อมเลย พังได้ 10 ปีแล้ว กดผิด เดี๋ยวเราจะไปหาคนก่อน ตอนนี้เจอคนละ ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน อันนี้มันไม่ใช่บอทว่ะ อันนี้คือคน โอเค บอท เดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวฟาร์มามาดิ ชอบ เดี๋ยววิ่งไปฝั่งนู้นตัวนึง วิ่งดักหน้าแม่ง ไหนวะ ตอนนี้เบาเสียงก่อน เสียงไม่ค่อยดี เหมือนได้ยินเสียงใครยิงอีก หาด่วน ตอนนี้เราก็เก็บของฟาร์มไปเรื่อยๆ คลิปก็จะนานหน่อยเพราะว่าต้องเล่นทั้งเกม ตัดไม่เป็น อันนี้ถ่ายสด เออ เกิดด้วย สัตว์เลี้ยงชื่อลิลลี่ เดี๋ยว ซื้อของก่อน ซื้อแป๋วเสียม 400 เลย เอาเลยดีวะ เอานี่0 เหรียญ ซื้อได้ครั้งเดียวด้วย หนึ่งอัน มา แล้วเสริม นี่ไง อัพไปแล้ว yes เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปทางภาษาอังกฤษอ่านบ่ออก เฮ้ย เสียง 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 เดี๋ยวขี่ตุ๊กตุ๊ก อีลุกปุกปุก ตุกติ๊ก ตุกติ๊ก ตอก ตอก ตาก ตอก ตาก ตอก ตาก ตัวตา ตา เอาตื้อตัวตามาโตเต นี่รถตุ๊กตุ๊กตุ๊กติ๊กติ๊กแตก ตักติ๊กตุ๊กติ๊กติ๊ก ติ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตัก ติ๊กตุ๊กติ๊กตัก ติ๊กติ๊กตัก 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 โอ้โห สับกล้อง ฝีมือสับกล้องนะพี่น้อง เขาบอท มึงหยุดหน่อย อ่ะ ให้บอทยิงไป ให้บอทยิงเล่น เดี๋ยว ดมอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวเลือดก็เต็ม ไม่ต้องใช้ยาหรอก เปลือง แรงจัดเลย โคตรแรงเลยนะ แรงจัดเลย ไม่แรงเลย อีลุกตุกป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 ุก อีลุงตุงนังตังตังตัง อีลุงตุงนิงตีลังตุง อาจจะไม่ได้ที่หนึ่งก็ได้นะ จริงๆ แล้ว เพราะว่ามันมีคนหนึ่งคน แต่ทำท่าทางเหมือนจะตึง เนี่ย ไม่แรง นี่ ปืนยิงไม่แรง ฆ่าไปสามตัวเอง ไม่ค่อยเจอคนเลย ไอ้นั่นมันก็ไม่ใช่คนหรอก มันก็แค่บอท อะไรแดงๆ บนอันนั้นวะ นั่นไง ใช่ปะ เห็นมันแวบๆ ใช่ปะวะ ไม่น่าใช่ โอ้โห ไหนละ เอ้า ไหนวะ แผนที่เนาะ อ๋อ อ้าว ไม่โดน ยิงเล่นๆ ไป ยิงบอทแต่กากๆ ไปอย่างนี้แหละ ขนาดเล่นแรงมาเจอบอทเยอะจังวะ เสพกัญชาไปที่เรียบร้อย ไม่ล็อกวะ มันไม่ค่อยล็อก โอ้โห ดีดจัดเลย ปืนกู นี่ดีดมากปืน วิ่งไปก่อน ไหน ตัวหลัง ตัวหลังมีหนึ่ง มีหลังหนึ่งอยู่ หัวไปหนึ่งละ เอาหัวไปละ โอ้โห ดีดจังวะ ปืนโคตรดีดเลย เดี๋ยวลูกซองรวบก็ได้ โอ้ นู่นก็มี นี่ก็มี ยิงนู่นก่อนก็ได้ นี่แตกไปแล้วอะ มันดีดจังวะปืนเนี่ย ฟาร์มาสอะ ดีดสัตว์เลย ดูศพดิ มา มีเข้าวงไม่กลัว ไอ้เชี่ย มีบิ๊กฟุต บิ๊กฟุต บิ๊กฟุตมา กูขึ้นอันนี้ กูขึ้นอันนี้ กูขึ้นหิน โอ๊ย เออ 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 เออ
แม่ยำหมูมากินข้าว
แป๊บนึง อัดคลิปอยู่ อัด มาขี้แม่เลยอะ ไปกินข้าว โอเค ขอเปลี่ยนปืนแป๊บ นี่มีปืนอะไรบ้างวะ มา นี่แหละ แรงดี โอเค เจอแล้วอีกสองตัว อ้าว ตาย นี่น่าจะยิงบอท โอ้ มีโดรนด้วย เดี๋ยวหาคนก่อน คนดูคนก่อน แบตจะหมด เดี๋ยวชาร์จแบต ชาร์จแบตแป๊บ ชาร์จแบตก่อน เน็ต เน็ต ชาร์จแตก
เอามากิน
เออ
เดี๋ยวนี้
แป๊บนึง เรื่องของมึง อุ๊ย ตาย
ไป กินก่อน ค่อยมาดู
เนี่ย มึงอะ กูตายเลยอีเวร เหี้ยนี่ แม่บอกแกล้ง